ดีค่ะ พบเจอกับต้นอ้อนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันกับนะคะ ผลิตภัณฑ์ V-Planta เนาะซึ่งจะมาช่วยในเรื่องของเกษตรกรที่ทำนาข้าวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะนาข้าวอย่างเดียวนะ ได้ทุกพืชเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้สวนหรือพืชไร่ วันนี้เรามาหาเกษตรกรที่นำ V-Planta มาใช้กับนาข้าวอ่าไม่ทราบว่าที่นี่บ้านอะไรคะ
บ้านบางเคียน
บ้านบางเคียนแล้วก็คุณพี่จากนะคะอันนี้รู้จักรู้จักกันนะคะ
อ่า อ่า
อ่าพี่จากเนาะพื้นที่นี้ที่ทำนาข้าวเนี่ยค่ะกี่ไร่คะ
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่เป็นข้าวพันธุ์อะไร
พันหอมพวงเบอร์ห้า
อ่าหอมพวงเบอร์ห้าเป็นข้าว
อายุสั้นหน่อย
อ่าอ่านี้อายุเก็บเกี่ยวกี่กี่เดือน
อ่าเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าวัน
อ่าเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าวันนะคะ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะที่ก่อนจะที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ V-Planta เนี่ยผลผลิตเนี่ยข้าวนะคะยี่สิบไร่เนี่ยได้ทั้งหมดกี่เกวียนคะ
ได้ไปไม่ถึงสิบสี่เกียนดีเพราะว่ามันเป็นโรคไอ้อะไรเชื้อรา
อืมแล้วรอบเนี้ยค่ะ รอบเนี้ยใช้ V-Planta ครั้งแรกหรือเปล่า หรือว่าเป็นครั้งที่สอง
ครั้งครั้งแรกครั้งแรกจ้ะ
ครั้งแรกนะคะ แล้วผลผลิตแตกต่างจากครั้งที่แล้วอย่างไร
แตกต่างเยอะเพราะว่าไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยใบสวยเนี่ย
อ่านะคะ
รวง รวงเป็นปั้นเนี่ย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 
อ่านะคะกล้องค่อยๆซูมมานะคะ
สวย เนี่ยเนี่ยรวงเป็นปั้นเลยจ้ะเนี่ยเนี่ยรวงเป็นปั้น
อืม แล้วก็อ่าใบ
แมลงไม่กวนใบชัน
อืม
สวยเนี่ย
อืม
เต่งเนี่ยเต่งดีจังจ้ะ
เต่งเมล็ด ค่ะ
เนี่ยสวยมาก
ก็จะเห็นได้ว่านะคะแบบ
แตกต่างกันเยอะ
อ่า ให้กล้องให้กล้องซูมไปนะคะรอบๆเนาะรอบๆนะ
จ้ะ จ้ะ อืม
จะเห็นได้ว่าโอ้โหสวยมากๆนะคะสำหรับแปลงนี้นะ
อ่าจ้ะ
แปลงข้างๆมาถามเลยนะคะ ว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไร
<laughs>
อ่านะคะ ก็นะคะ อันนี้ก็คือผลงานของ V-Planta เนาะ
ใช่
คาดว่ารอบนี้จะเก็บเกี่ยวได้กว่า
ได้มากกว่าเดิมแล้ว
มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่าเม็ดเมล็ดเต่งกกถึงกกหลวงรุ่นก่อนมันไม่ใช่งี้มันผุมันเป็นเชื้อรา
มั่นใจ อืม อืมค่ะ
วันนี้ไม่เป็นไรเลย
ก็รอบที่แล้วได้สิบสี่เกวียน
อ่า
ยี่สิบไร่นะคะ
จ้าใช่
อ่าตั้งเป้าไว้ไหมคะพี่จากว่า
เขาก็ตั้งไว้กันสิบเจ็ดสิบแปดอะไรก็ว่ากั้นไป
โอ มันมันต้องได้มากกว่านี้ มันต้องได้มากกว่านี้นะคะ
<laughs> ครับ ได้มากกว่าเดิมอ่ะเขาตั้งเป้าเพราะว่าข้าวดีไม่เป็นโรคไม่เมล็ดไก่ดีจังเลยเนี่ย
อ่า อืม นะคะ
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยเนี่ย
อ่า นะคะ นี่ก็คือความประทับใจนะคะของเกษตรกรเนาะ
จ้ะ จ้า จ้ะ
ก็อ่าประทับใจมากน้อยขนาดไหนคะ หลังจากที่ใช้แล้ว
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงจะเกี่ยวเกี่ยวข้าววันไหนคะ
<laughs> จ้ะ
วันที่
ก็ทีแรกนัดไปที่สิบสามคงไม่ได้ฝนมันลงแล้วเนาะ
อืม
ต้องเป็นประมาณสิบหกนะเขากะประมาณสิบหกจ้ะ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากที่เกี่ยวแล้ว เรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะพี่จ๋า
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ